สวัสดีครับเพื่อนๆช่องคนจะเที่ยวนะครับวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวชมความงดงามของวัดพระพุทธแสงธรรมนะครับที่จังหวัดสระบุรีนะครับเพื่อนๆและนี่นะครับก็คือที่ที่เราจะมาเที่ยวชมวันนี้นะครับผมที่เพื่อนๆเห็นข้างหน้านี้นะครับก็คืออุโบสถไม้แดงนะครับที่สวยและงดงามที่สุดของจังหวัดสระบุรีก็ได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมงดงามและยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวต่อไปนะครับคนจะเที่ยวจะพาเพื่อนๆนะครับเดินเข้าไปชมบริเวณด้านในนะครับว่า จะสวยงามและงดงามขนาดไหนนะครับผม ว้าวเพื่อนๆเห็นไหมครับข้างในมีพระพุทธรูปที่งดงามมากๆเลยนะครับมองไกลๆก็สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะครับผมข้างในนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถร่วมทำบุญบริจาคได้นะครับตามกำลังศรัทธาเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับและนี่นะครับเพื่อนๆเป็นพระพุทธรูปที่งดงามและสวยงามมากๆที่อยู่ในอุโบสถไม้แดงเลยนะครับเพื่อนๆพระพุทธรูปนี้นะครับน่าจะเป็นพระพุทธรูป ปางประทานพรนะครับผม เป็นพระพุทธรูปองค์ที่ใหญ่มากๆและสวยงามมากๆเลยนะครับเป็นสีขาว ส่วนข้างล่างนะครับที่ออกเหลืองๆทองๆนั้นนะครับก็คือเราจะบูชาทองนะครับไปติด ฐานท่านนะครับ ดูสิครับเพื่อนๆดูจากคนที่ยืนนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆและนี่นะครับเป็นองค์ที่ ผมถ่ายให้ดูใกล้ๆชัดๆนะครับเพื่อนๆสุดยอดมากเลยนะครับผมสวยงามจริงๆนะครับผมนี่ อลังการมากเลยนะครับเพื่อนๆงดงามจริงๆนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมา ทางสระบุรีนะครับ ก็แวะมาเที่ยวมากราบไหว้มาบูชาหลวงพ่อได้นะครับผม ในวัดนะครับมีให้เราชมมากมายเลยนะครับเพื่อนๆไม่ใช่มีแค่ตรงนี้นะครับยังมีอีก มากมายให้เราได้เที่ยวชมได้เที่ยวดูกันนะครับผม ส่วนตอนนี้นะครับคนจะเที่ยวก็ให้เพื่อนๆได้ชม องค์พระพุทธรูปตรงนี้ก่อนนะครับ สวยงามจริงๆนะครับเพื่อนๆ และก็เงียบสงบมาก เป็นอุโบสถไม้แดงที่สวยงามมากๆสะอาดสะอ้านมากเลยนะครับเพื่อนๆสวยงามจริงๆนะครับผมนี่บริเวณนะครับ มากันนะครับเพื่อนๆมาเที่ยวไหว้พระขอพรมาทำบุญกันแล้วก็มา ร่วมทำนุบำรุงศาสนากันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับคนจะเที่ยวก็ออกมานั่งด้านหลังนะครับ เพื่อที่จะถ่ายคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผม กล้องอาจจะสั่นหน่อยก็ขออภัยนะครับ นี่นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นอาคารหรือศาลาที่ทำเป็นทรงบาตรคว่ำนะครับ บาตรที่พระบิณฑบาตเนี่ยนะครับเพื่อนๆ ทรงบาตรคว่ำนะครับ ซึ่งสวยงามมากวัด ที่นี่นะครับพระพุทธแสงธรรมนี้นะครับเพื่อนๆเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม อีกแหล่งหนึ่งของจังหวัดสระบุรีเลยนะครับ เป็นแหล่งปฏิบัติธรรมที่สวยงามแล้วก็งดงามมากๆเลยนะครับ มีวิวทิวทัศน์ที่ดีมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับผม ตอนนี้ก็ถ่ายวิวทิวทัศน์ให้เพื่อนๆได้ชมดูนะครับว่า สวยงามขนาดไหนนะครับ จะได้เป็น guideline นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ว่างนะครับ ไม่ได้ไปธุระไม่มีธุระอะไรไปที่ไหนนะครับ ก็ วันหยุดพักผ่อนก็มาเที่ยวไหว้พระขอพรกันได้นะครับ นี่นะครับ สถานที่ก็ใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะครับ เพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆแล้วนะครับ ผมก็ยอมนั่งข้างหลังนะครับ ถ่ายคลิป วิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมความสวยงามนะครับ นี่ขับรถอ้อมเลยนะครับ เพื่อนๆ เพื่อให้ดูบริเวณโดยรอบนะครับผม สวยงามจริงๆนะครับ เพื่อนๆบรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะครับ อยากชักชวนนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ที่วัดพระพุทธแสงธรรมจังหวัดสระบุรีนะครับผม ส่วนตัวคนจะเที่ยวนะครับ ก็ได้ติดตามคลิป YouTube ของหลวงพ่อด้วยนะครับ หลวงพ่อ ที่ดูแลวัดนะครับ ท่านเป็นพระอาจารย์ที่ มีความสามารถมากแล้วก็ใจดีต่อประชาชนมากๆเลยนะครับผม และนี่นะครับบริเวณด้านในของโดมที่เป็นทรงบาตรคว่ำนะครับ ข้างในก็จะเป็นพระพุทธรูป พระปฏิมานะครับ ปางแสดงพระธรรมเทศนานะครับ นี่งดงามมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆ ยิ่งใหญ่อลังการใหญ่โตมากๆเลยนะครับ นี่ขนาดยังสร้างไม่เสร็จดีนะครับ เพื่อนๆยังสวยและงดงามขนาดนี้นะครับ ถ้าสร้างเสร็จจะสวยและงดงามขนาดไหนเพื่อนๆคิดดูนะครับผม บริเวณพื้นที่ของวัดก็กว้างจริงๆนะครับผม ดูสิครับ ก็คนจะเที่ยวนะครับก็ขอพรนะครับ ให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกๆท่านนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ ได้สมความปรารถนานะครับ ปราศจากโรคโควิด-19 กันทุกๆคนนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ เงินทองไหลมาเทมากันนะครับผม และนี่นะครับผมก็มาถ่ายอีกมุมหนึ่งของวัดนะครับ ให้ชมความงดงามอีกมุมหนึ่งนะครับ สวยงามจริงๆครับเพื่อนๆ มีวิวให้ถ่ายรูปมากมายเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนจะเที่ยวด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้เพื่อนๆได้ชมอีกสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับเพื่อนๆ